อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้มีไอเดียจะพาคุณผู้ชมมาทำขนมเปี๊ยะชาไทยลาวา ขนมเปี๊ยะสไตล์ฟิวชั่นที่นำความหอมหวานของชาไทยมาผสมกับขนมเปี๊ยะสูตรดั้งเดิม ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มกันที่การทำไส้ลาวาชาไทยกันค่ะ ใส่น้ำชาไทยเข้มข้นลงในภาชนะ นมข้นจืด นมข้นหวาน น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน ไข่ไก่ และแป้งข้าวโพด คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟคนตลอดเวลาจนสุก ปิดไฟ ใส่เนยสด คนให้เข้ากัน นำใส่พิมพ์ซิลิโคนแช่แข็ง เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเรามาทำแป้งชั้นในกันค่ะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งเค้กตราริบบิ้น คนให้เข้ากัน เทน้ำมันพืช นวดต่อจนเนียน พักไว้ 30 นาที แบ่งเป็นก้อนละ 20 กรัม เป็นแป้งชั้นใน เตรียมไว้ค่ะ เรามาทำแป้งชั้นนอกกันค่ะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งเค้กตราริบบิ้น เกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไข่ไก่ น้ำและน้ำมันพืช คนให้เข้ากัน นวดต่อจนเนียน พักไว้ประมาณ 30 นาที ตัดแบ่งเป็นก้อนละ 20 กรัม แผ่ออกใส่แป้งชั้นในหุ้มให้สนิท พักไว้ 30 นาที นำออกมารีดแล้วพับประมาณ 3 รอบ ใส่ไส้ชาไทยแช่แข็งแล้วหุ้มให้สนิท นำใส่พิมพ์เข้าอบไฟ 160 องศาเซลเซียส ประมาณ 10 นาที นำออกมาทาหน้าด้วยไข่ไก่ ผสมน้ำชาไทย โรยงาดำ อบต่อ 5 นาที พักไว้ให้เย็นลงแล้วจัดใส่ภาชนะเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขนมเปี๊ยะชาไทยลาวา จะทำกินที่บ้านก็ได้ หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริมก็เข้าท่า สามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยนะคะ เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยล่ะค่ะ พิเศษสุดสามารถหาซื้อแป้งสาลี TFM ได้แล้วที่วิลล่ามาร์เก็ตและร้านค้าชั้นนำทั่วไป